สวัสดีค่ะชาวราศีพิจิก คลิปความรักมาแล้วนะคะ และภาพรวมชีวิตค่ะ ประจำเดือนธันวาคม 2566 ราศีพิจิกนะจ๊ะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคมค่ะ คุณสามารถดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะ แต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะคะ ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะ ก็อาจจะไม่ได้เป๊ะปังเจาะลึกเหมือนกับที่คุณมาดูดวงส่วนตัวค่ะอยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อได้นะคะที่ Line แอดนะ มีแอดด้วยนะคะ 998WQAIT ค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจสักนิดนึงนะคะ กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ การมีส่วนร่วมในคลิปนะคะ การคอมเมนต์ การแชร์ก็จะทำให้เป็นการกระตุ้นให้ผู้คนเห็นคลิปเก๋ได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ เอาล่ะ เดือนธันวาคมนะคะ เดือนสุดท้ายของปีนะคะ ก็ต้องบอกว่าแม้ชาวพิจิกนะคะ อาจจะมีพบเจออุปสรรคนะคะ เข้ามาทดสอบชีวิตของเราค่ะ ทำให้คุณเองอาจจะมีความรู้สึกท้อแท้นะคะ บ้างนะคะ เซ็งในอารมณ์บ้าง แต่บอกได้เลยนะคะ ว่าอย่าถอดใจนะคะ อย่าถอดใจนะคะ เพราะบอกว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยหรือว่าอุปสรรคที่เข้ามาเนี่ยจะได้รับการแก้ไขจะได้รับการเยียวยา เพราะชีวิตของคุณนะคะยังมีทางและมีแสงสว่างให้กับคุณเสมอๆนะคะ ต้องบอกเลยพลังของบุญกุศลนะคะ พลังแห่งคุณงามความดีที่คุณได้เพียรสะสมเอาไว้เนี่ยก็ยังส่องผลให้คุณเป็นเหมือนเกราะแก้วคุ้มกันตัวคุณให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากเรื่องไม่ดีทั้งปวงด้วยนะคะ แต่ยังไงก็ให้ในเดือนนี้หรือในตลอดไปเนี่ยหมั่นคิดดีทำดีนะคะ แล้วก็เพิ่มด้วยพลังบุญพลังกุศลต่างๆเนี่ย ต่อเติมให้กับตัวเองอยู่เสมอๆนะคะ ก็จะยิ่งดีสำหรับตัวคุณด้วยค่ะ เอาล่ะ ทีนี้เรากลับมาในเรื่องราวของหัวใจนะคะ แต่ต้องบอกว่าหัวใจเองมันอาจจะเหมือนจะตีบตัน แต่จริงๆไม่ได้ตีบตันนะ หลายท่านหลายคนเนี่ยก็ต้องมีอยู่ในบรรยากาศเขาเรียกว่าเหงาอะบรรยากาศ หน้าหนาวอย่างเงี้ยนะคะ อากาศเริ่มเย็นเนี่ยนะคะ บางทีท้องฟ้าตื่นมาไม่มีแสงแดดเลย จะทำให้เรารู้สึกเหงาหรือเศร้าได้ง่าย โดยบางทีไม่ทราบสาเหตุ หรืออาจจะมีบรรยากาศทำให้เรารู้สึกอื่นๆมึนๆในอารมณ์นะคะ เหมือนไม่ค่อยมีความสุข บางคนก็จะไปคิดในเรื่องราวเก่าๆนะคะ บางทีเรื่องราวที่เราลืมไปแล้ว หรือว่า ทำใจได้แล้ว แต่ช่วงนี้อยู่ดีก็กลับไปคิด หรือหวนไปคิดนึกถึงความสุขในอดีต หรือคนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา ทั้งที่เราอาจจะไม่ได้อยากคิดถึงนะคะ แต่จะด้วยบรรยากาศหรืออะไรก็แล้ว แต่ที่ดึงจิตดึงใจให้เราเนี่ยไปสู่ความเศร้าง่ายนะคะ ก็พยายามเยียวยาตัวเองนะคะ อย่าปล่อยใจให้ไปตามบรรยากาศ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวภาวะของความเครียดหรือความซึมเศร้าจะถามหาได้นะ ทั้งที่จริงๆแล้วบอกเราเรื่องของคุณไม่มีอะไรนะคะ ทุกอย่างกันกำลังจะได้รับการเยียวยาแล้วก็แก้ไขปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายนะคะสิ่งที่คุณรู้สึกเหมือนเคยหมดหวังหรือท้อแท้ ทุกคนมีหนทางของตัวเองค่ะ คุณยังมีแสงสว่างและความสุขรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ ทีนี้กับเจาะในเรื่องราวของความรักเลยนะคะต้องบอกว่าความรักเนี่ยมันอาจจะมีบรรยากาศที่ว่าอาจจะมีชาวพิจิกท่านหนึ่งท่านใดนะคะหรือว่าคุณเองรู้สึกเหมือนไปแบบถูกใจใครบางคนนะคะหรืออาจจะมีบรรยากาศเหมือนกับเรารู้สึกว่าเหมือนมีใครเข้ามาถูกใจเราอะนะเข้ามานะหรือว่าเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเหมือนมีใครเนี่ยมีความรู้สึกพิเศษอะไรให้กับเราหรือเปล่าหรือเราเองอาจจะส่งมอบความรู้สึกนี้ให้กับใครบางคนไปนะคะ อาจจะเกิดจากความใกล้ชิดนะแต่คุณเองก็กลัวนะคะมีความลังเลว่าเอ๊ะเราคิดไปเองหรือเปล่านะเอ๊ะเขามีใจให้เราไหมนะแต่ในอีกอารมณ์นึงก็แบบว่าเฮ้ยอยากจะเดินหน้าไปเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะถ้าคุณอาจจะเห็นว่าไปสืบไปส่องมาแล้วว่าคนคนนี้ไม่น่าจะมีใครนะ หรือมันก็น่าจะถ้ามัวแต่รอให้แบบว่า ให้เขามาหาเราก่อนเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ทุกอย่างมันสายไปนะคะดังนั้นในเดือนนี้เนี่ยนะคะก็ต้องบอกถ้าคุณเล็งๆเอาไว้นะคะหรืออยากจะสื่อสารความรู้สึกในใจอะไรให้ใครรู้เนี่ยเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนนี้จะต้องกล้าหน่อยนะคะถ้าอยากจะมีความรักอาจจะต้องกล้าทักหน่อยนะหรือว่ากล้านำเสนอนิดหนึ่งนะคะถ้ามัวแต่ลีลาลอกล้ากลัวเนี่ยบางทีอาจจะโดนปาดหน้าเค้กไปได้นะอาจจะเป็นคนที่คุณเคยคุยกันมาช่วงนึงแล้วนะคะหรือมีความรู้จักกันแล้วอาจจะมาจากความรู้สึกเป็นความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกลุ่มเพื่อนกลุ่มสังคมต่างๆหรือบางคนมันเหมือนปาฏิหาริย์เหมือนกันนะอาจจะไปเจอใครในโลกโซเชียลหรือว่าแต่คุณหรือว่าได้เดินสวนกับใครแต่คุณหรือว่าไป ข้องเกี่ยวข้องกับใครแต่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นอะไรที่เหมือนคุณคุ้นเคยมาก่อนมีความรู้สึกแบบ เหมือนเดจาวูอะนะมันเป็นอะไรที่บอกไม่ถูกแต่รู้สึกว่าอยากจะเข้าไปพูดหรืออยากจะไปคุยกับคนนี้นะคะ ไพ่ก็แนะนำเลยนะว่าถ้าดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้อะไรจนน่าเกลียดจนเกินไปเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนของการกล้าเสี่ยงหน่อยนะแต่เราขอให้เราทำใจให้สบายๆนะคะอย่าเหมือนกับพยายามสั่งจิตว่าเอาล่ะไม่ต้องคาดหวังอะไรมากได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะมีอะไรแบบฟลุกๆเข้ามาหาคุณด้วยค่ะ เดือนนี้เองนะคะบางทีถึงคุณจะไม่ได้ทำอะไรอาจจะมีคนเข้ามาแบบกระทันหันปุ๊บปั๊บจับฉับพลันนะแบบที่ไม่ทันคาดฝันก็ได้นะคะเหมือนกับ อยู่ดีๆรอตั้งนานไม่มาแต่เดือนนี้เป็นเดือนหนึ่งที่คุณรู้สึกปล่อยใจสบายๆจอยๆเนี่ยก็กลับอาจจะมีใครบางคนที่ดูครบเครื่องเนี่ยนะคะเข้ามานะอาจจะก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคนที่เคยสวนกันนะคะเดินผ่านกันหรือเหมือนรู้จักกันแต่ทำไมตอนนั้นมันยังไม่เข้าคลิกกันแต่ตอนนี้อาจจะมีบรรยากาศตรงนี้เข้ามาได้นะ ไพ่บอกเป็นเรื่องราวเขาเรียกว่า โชคชะตานะคะ นำพามาด้วยเช่นเดียวกันค่ะเดือนนี้นะคะการเดินทางการเข้าสังคมนะคะงานเฉลิมฉลองต่างๆก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ชาวพิจิกมีความสุขและก็อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่คุณเองอาจจะได้พบเจออะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆนะแรงบันดาลใจใหม่ๆ passion ใหม่ๆแม้กระทั่งผู้คนใหม่ๆหรือแม้กระทั่งความรักใหม่ๆนะคะเข้ามาได้นะสำหรับคนเก่าๆเนี่ยนะคะคนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดเจ็บช้ำเนี่ยไพ่ก็แนะนำว่าไม่ต้องไปคิดถึงหรอกค่ะเส้นทางสายใหม่นะคะรอคุณอยู่ด้วยค่ะนะแต่ถ้าใครนะคะก็มีไพ่เขาเรียกว่า แต่ไพ่ข่าวดีเกิดขึ้นด้วยนะคะข่าวดีอาจจะเป็นข่าวดีที่เบื้องบนมอบให้กับคุณด้วยนะคะเนี่ยอาจจะเป็นพลังของการอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อรอบดวงเปิดก็ถึงว่าช่วงเวลาที่จะนำพานะคะคนที่เหมาะสมมาให้คุณด้วยค่ะเดือนนี้จะเป็นเดือนหนึ่งที่คุณเองนะคะกลับมาเขาเรียกว่าหลังจากที่คุณแบบ รักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองนะคะคุณจะกลับมาเขาเรียก perfect ในทุกๆด้านนะคะ บางคนเนี่ยมีเป้าหมายอะไรมาก่อนหน้านี้อยากจะดูแลตัวเองลดน้ำหนักนะคะหรือจะเพิ่มน้ำหนักหรือจะทำให้ตัวเองมีคุณภาพมากขึ้นเดือนธันวาคมต้องเรียกว่าออร่าเจิดจรัสนะคะสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้หรือสิ่งที่คุณลงมือลงแรงทำลงไปก็ลองส่งผลนะคะความสำเร็จให้กับคุณด้วยค่ะนะเดือนนี้เป็นเดือนหนึ่งแห่งเขาเรียกว่าเป็นเดือนแห่ง ความสุขนะคะสำหรับชาวพิจิกได้เลยหลังจากที่มันอื่นๆมึนๆมาแต่คุณต้องปลดล็อกใจคุณเองก่อนนะถ้าคุณกำลังละล้าละลังหรือมีความเศร้าพยายามปรับ balance สมดุลตัวเองหันกลับมารักตัวเองนะคะแล้วก็มั่นใจในตัวเองนะคะไม่ต้องไปสนคำพูดคำคนอะไรหรอกค่ะหรือไม่ต้องไปแคร์ผู้คนเขามากมายว่าเขาคิดอะไรกับเรานะคะจริงๆเขาอาจจะไม่คิดอะไรเลยมีแต่ใจเราเนี่ยแหละที่ไปจดจ่อว่าเขาจะยังไงอะไรยังไงนะคะเราให้เราโฟกัสที่ตัวเราเองเป็นหลักค่ะเนี่ยเดือนนี้มีเสน่ห์ทั้งกับคนวัยเดียวกันแล้วก็ต่างวัยนะคะทั้งรุ่นเล็กแล้วก็รุ่นใหญ่ค่ะนะคะแล้วก็ ก่อนหน้านี้ถ้าคุณโกรธอะไรกับใครนะหรือมีปัญหาอะไรกับใครเนี่ยเดือนนี้ธันวาคมจะเป็นช่วงเวลาของการที่เคลียร์กันได้ลงตัวนะคะแล้วก็มีคนอยากจะมาเหมือนกับขอโทษคุณด้วยนะหรือว่าถ้าเขาทำไม่ดีอะไรกับคุณไปเนี่ยเก๋ว่าเขาเองเริ่มจะคิดออกคิดได้นะคะแล้วก็อยากจะกลับเข้ามานะคะ ให้คุณเนี่ยเหมือนกับว่าให้อภัยกันนะคะหรือถ้าตัวคุณเองตอนเคยทำอะไรให้ใครรู้สึกโกรธหรือไม่สบายใจนะคะเปิดอกคุยกันได้นะคะบรรยากาศแห่งการเคลียร์กันความสุขบรรยากาศแห่งการให้อภัยนะคะมีเกิดขึ้นสำหรับชาวพิจิกอย่างแน่นอนทีเดียวค่ะเดือนนี้นะคะบรรยากาศของญาติพี่น้องหมู่เพื่อนนะคะกลับมาจอยกันอย่างมีความสุขนะคะได้ทำอะไรร่วมกันนะด้วยค่ะก็เป็นเดือนหนึ่งถึงบางคนอาจจะยังไม่ได้แฟนเลยนะคะแต่เก๋ว่าในเดือนธันวาคมนี้ชาวพิจิกก็จะไม่เหงาไม่เบื่อนะคะค่อนข้างมีความสุขกับตัวเองแล้วก็สภาพแวดล้อมด้วยแหละค่ะเอาล่ะมีการเดินทางด้วยนะคะทั้งไกลและใกล้นะคะปลอดภัยนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่า บางคนอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญทำกุศลนะคะได้ไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือได้รับของขวัญของมงคลของมีค่านะคะเข้ามาบูชาแล้วก็ดูแลได้พบปะพ่อแม่ครูอาจารย์นะคะหรือบางคนอาจจะมีเดินทางไปเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญทำกุศลนะคะด้วยค่ะในช่วงธันวาคมนะคะเอาล่ะทีนี้เรากลับมานะคะลองมาดูตัวตนของเขาหน่อยนะคนที่เขานึกถึงคนที่คุณรู้สึกถึงนะคะหรือคนที่ จะมีเข้ามานะ มีไพ่นะคะเด็กถือเหรียญค่ะมีไพ่3ถ้วยนะคะ8ดาบ2เหรียญแล้วก็9ไม้ค่ะคือเก๋ว่าคนคนนี้นะคะคนที่คุณรู้สึกจ่อๆว่าเอ๊ะมันต้องมีอะไรให้ในใจให้กับเราหรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะเราไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมเก๋ว่าคุณไม่ได้คิดไปเองนะคะเขาเองอาจจะมีความกล้ากลัวแต่ก็มีความสนใจคุณอยู่ด้วยล่ะค่ะเขาอาจจะมีความกังวลนะเพราะว่าระหว่างคุณกับเขามันอาจจะมีความต่างอะไรกันมากมายนะคะทำให้เขาเองอาจจะยังไม่ค่อยกล้าเข้ามานะคะ เข้ามา หาคุณนะคะบางคนอาจจะต่างกันด้วยวัยสถานะนะคะหรือแม้กระทั่ง mindset ความคิดหรือบางคนในหน้าที่การงานอย่างเงี้ยนะอาจจะมีเป็นกำแพงอะไรบางอย่างนะคะแต่เก๋ว่าเขาก็มีความสนใจในตัวตนของคุณด้วยค่ะดังนั้นเดือนนี้นะคะถ้าไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะเราก็ลองส่งไมตรีจิตไปนะคะกล้าพูดกล้าถามกล้าสบตานะคะกล้า เป็นผู้เริ่มมันอาจจะมีการสานต่ออะไรดีๆเข้ามาเหมือนกับเรามีการโปรยโยนหินถามทางไปซึ่งอาจจะมีสิทธิ์ได้รับการตอบสนองอะไรกลับเข้ามาด้วยนะคะเก๋ว่าเขากำลังจ่อๆรอๆอยู่ด้วยละค่ะนะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูภาพรวมความสัมพันธ์หน่อยนะคะภาพรวมความสัมพันธ์นะคะหรือภาพรวมชะตาชีวิตของคุณจะเป็นยังไงนะคะ คือต้องบอกว่านะคะช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงมีไพ่ Wheel of Fortune ค่ะก็คงเป็นเรื่องราวของโชคชะตาด้วยแหละนะคะที่จะนำพาอะไรบางอย่างเข้ามาเนี่ยแล้วก็ไพ่อัศวินถือถ้วยค่ะน่าจะมีคนที่กำลังอยากจะเข้ามาพูดคุยสื่อสารกับคุณนะคะแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะคนธาตุน้ำเหมือนคุณด้วยค่ะราศีพิจิกราศีกรกฎนะคะแล้วก็ราศีมีนนะคะก็แล้วเขาก็เป็นคนค่อนข้างจะน่ารักนะคะหรือมีเคมีอะไรบางอย่างที่คล้ายกับคุณนะคะจนคุณก็รู้สึกว่าแปลกใจด้วยล่ะอุ้ยไม่ว่าจะเป็นในลักษณะเป็นไม่น่าไม่แบบเหมือนไม่นึกว่าเราจะแบบจะเจอคนที่คล้ายๆเราอะหมายถึงในเรื่องราวของความคิดนะคะแล้วก็ไพ่ราชินีพระจันทร์ค่ะคือช่วงนี้ถ้าแต่ต้องหนักแน่นในอารมณ์หน่อยนะคะแล้วก็ทำใจให้สบายๆนะเพราะว่าบางทีช่วงนี้อาจจะมีคนหนึ่งอาจจะแบบว่าคิดมากนะคะหรือว่าบางทียังคิดกลับไปกลับมานะคะยังไม่มั่นคงทางอารมณ์อยู่นะคะไพ่ก็บอกว่าไม่ต้องรีบร้อนค่ะใจเย็นๆนะคะสบายๆค่ะบางทีความสบายๆเนี่ยความไม่กดดันนะคะความไม่คาดหวังทำอะไรให้มันชิลๆนะคะมันก็จะเป็นบ่อเกิดในเรื่องราวของความสุขได้นะคะสำหรับคุณนะคะ แล้วก็มีไพ่ ราชาถือไม้นะคะแต่ว่าถ้าเป้าหมายอะไรหลายๆอย่างที่คุณวางแพลนเอาไว้นะคะชาวพิจิกนะคะที่จะแพลนทำในปีหน้าเนี่ยนะโดยเฉพาะในเรื่องของความก้าวหน้าต่างๆเนี่ยเกี่ยวว่า แผนการหรือสิ่งที่คุณหวังเอาไว้เนี่ยนะคะน่าจะส่งความสำเร็จนะคะบางคนอาจจะมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนเลื่อนตำแหน่งหรือก้าวหน้าในอาชีพการงานนะคะหรือความสำเร็จนะคะก็น่าจะรอคุณอยู่ค่ะทำใจให้สบายๆนะคะแล้วก็ค่อยๆเดินตามทางที่เราวางแผนเอาไว้เนี่ยแหละค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ